ต่อไป ข้าคือผู้ดูแลโรงทอตระกูลหยง มีอำนาจสิทธิ์ขาดทุกอย่าง ใครมีปัญหาอะไร ให้มารายงานที่ข้า ในแม่สบายแต่เพียงผู้เดียว
นายแม่ นายแม่ นายแม่เจ้าค่ะนายแม่กับเท่าแก่ใหญ่มาปล่อยอีฉันแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ ตอนนี้คนมาพูดกันว่านายแม่ปลดอาชางลงแล้ว ตอนนี้เท่าแก่ใหญ่ขึ้นมารับตำแหน่งแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
อดทนไว้หน่อยนะอาพิกุล หรือยังออกไปตอนนี้ไม่ได้
ทำไมล่ะเจ้าค่ะทำไมยังออกไปไม่ได้ อีฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป อีฉันอยากออกไปอยู่กับลูกแล้วเจ้าค่ะ อาหมิง อาหมิงลูกแม่ อาหมิง แม่อยากออกไปอยู่กับลูกค่ะได้ไหมเจ้าค่ะให้ฉันออกไปเถอะนะเจ้าค่ะ
ก่อนลือยังมีความผิดติดตัวเรื่องที่ใส่ร้ายอาเซียนะ
อีฉันไม่ได้ทำจริงๆเจ้าค่ะอีฉันถูกใส่ร้าย
อัวรู้ แต่ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งยืนยัน ตอนนี้นะ พวกคนงานต่างก็ไม่เชื่อใจอาชางกับเมียมันแล้ว อัวกับนายแม่เนี่ย กำลังคิด จะสร้างหลักฐานปลอม เอาไปยืนยันให้พวกคนงานว่าอาเซียเนี่ยเป็นคนทำเรื่องนี้ทั้งหมด หรือจะได้ออกจากที่นี่อย่างไร้ข้อกังขาไง
นายแม่กับเท่าแก่ใหญ่ก็จะได้ไม่เป็นขี้ปากคนงานด้วย
อีกนานแค่ไหนเจ้าคะ บอกกับคุณพิกุลถึงจะได้ออกจากที่นี่
อีกไม่เกินสามวัน นางพิกุล
กี่ชีวิตกี่ศักดิ์ศรีฉันยอมพลีได้ทุกอย่างเพื่อปลายทางที่ต้องการเพื่อเธอเท่านั้น กี่คนขวางกี่คนร้ายขอท้าทายลิขิตสวรรค์แม้ปางตายไม่กลัวไม่หวั่นทุกสิ่งที่ฉันทำเพราะรักคำเดียว